สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง FreeStyle Chanel นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมาน่าจะ 3 สัปดาห์ได้แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม กระต่ายให้นมลูกนะครับ ซึ่งก็ หาดูได้ยากนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะพามาดูนะครับว่าการให้นมของแม่กระต่ายเป็นแบบไหนนะครับผม เรามาดูกันเลยครับ นี่นะครับ กระต่ายตัวนี้เป็นกระต่ายดำภูพานนะครับ ผมได้มาจาก ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับ เมื่อตอนที่อบรมออนไลน์เมื่อเดือนกันยายน 2564 นะครับ ลูกที่เห็นนี้ได้อายุประมาณ 11 วันนะครับ 11 วันนะครับ ก็เริ่มจะลืมตาแล้วนะครับ ลักษณะการให้นมนะครับ อย่างในเห็นในภาพนะครับ แม่ของเขาก็จะมา ค่อมที่ลูกนะครับ แล้วก็ลูกก็จะ ลักษณะเหมือนนอนหงายนะครับ นอนหงายเพื่อที่จะกินนมแม่นะครับผม เห็นไหมครับ ตามในรูปเลยนะครับ อันนี้คือลักษณะ การให้นมของลูกนะครับ หลังจากที่กระต่ายคลอดลูกออกมาแล้วนะครับ จะ มีการหย่านมนะครับ ประมาณ 45 วันนะครับ ประมาณ 45 วัน ก็ ตอนนี้เป็น แม่แล้วก็เป็นท้องแรกนะครับ ถือว่าเลี้ยงลูกได้เก่งมากครับตัวนี้ครับ เพราะว่า ออกมาเนี่ยนะครับ ออกมา 7 ตัวนะครับ แล้วก็ ตายเป็น 1 ตัวนะครับ 1 ตัวที่ตายเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้กินอาหารหรือไม่ได้กินนมนะครับ คือ เป็นการผิดพลาดนะครับของการดูแลไม่ดีนะครับ ขาของเขานะครับไปติดช่องนะครับ ติดที่ช่องพื้นนะครับ พื้นกรงนะครับ ที่เป็นของผมจะเป็นพื้นไม้นะครับ ก็คือขาไปติดแล้วขึ้นไม่ได้นะครับ เช้ามาตายไป1ตัวนะครับ เหลือ6ตัวนะครับ ก็ทั้ง6ตัวตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นเลยนะครับ แข็งแรงนะครับ อันนี้ 11 วัน ก็เลยพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามผมอยู่นะครับ มาชมนะครับผม ก็คิดว่าทุกท่านน่าจะ มีกระต่ายในสังกัดแล้วล่ะ แต่ว่า อันนี้ผมมา เพิ่มเติมนะครับผม ว่าการให้นม ลักษณะการให้นมนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ สามารถ ศึกษานะครับผมเพราะว่า ตอนนี้กระต่ายเนื้อนะครับ ก็มาแรงนะครับ ถือว่าทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับ เพราะว่า แถว ภาคใต้ตอนนี้นะครับทำเป็น เนื้อแบบชัดเจนขึ้นแล้วนะครับผม เริ่มจะมีตลาดเข้ามานะครับ อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็ถ้าเป็นกลุ่มกระต่ายเนื้อนะครับ ก็ จะทราบทิศทางนะครับ ว่า เพื่อนๆพี่ๆก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ ว่า ตอนนี้มันถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ ถ้าเราอยู่ในกลุ่มนานๆเนี่ยก็จะเห็นว่า ช่วงแรกๆก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ กระต่ายดำภูพานนะครับ ก็มีคนต้องการเยอะแล้วก็คือมันมีน้อยนะครับ แล้วก็หลังจากที่ศูนย์มีการจัดฝึกอบรมออนไลน์ก็ได้ออกมานะครับ ก็ได้ออกมาเยอะนะครับ ตอนนี้ก็แต่ว่าแต่ละท่านก็ แจกไปคนละ1ตัวนะครับผมหลังจากที่อบรมเสร็จนะครับ ก็ บางคนก็เอามารวบรวม ไว้ในฟาร์มเดียวกันก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับท่านไหนที่สนใจเลี้ยงกระต่ายเนื้อนะครับ ก็ ลองศึกษาข้อมูลดีๆนะครับ แล้วก็ ลองเลี้ยงดูนะครับ เริ่มจากน้อยไปมากนะครับ อันนี้คือ ผมก็เช่นกันนะครับ ผมก็มือใหม่ไม่เคยเลี้ยงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ คอกนี้ก็ถือว่าเป็นคอกที่ผมได้เลี้ยงแบบ เต็มที่ตั้งแต่คลอดจนถึง ปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้คือ 11 วัน นะครับ ผมเริ่มลืมตาแล้วนะครับ คอกนี้นะครับ พ่อของเขาเนี่ยนะครับ เป็น กระต่ายดำภูพานที่มีลักษณะสีเทาแล้วก็สีเทาน้ำตาลนะครับ มาจากฟาร์มลุงบุญนำฟาร์มสกลนครนะครับ เป็นกระต่ายดำภูพานเรียบร้อยเช่นกันนะครับ ส่วนแม่ของเขาก็คือได้มาจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับ รหัส P421 นะครับ อยู่ที่หูนะครับ ก็ ลูกออกมานะครับ ส่วนใหญ่จะได้พ่อนะครับ ก็คือเป็นสีเทานะครับ มีตัวหนึ่งนะครับที่ลักษณะที่จะออกเป็นต่างจากเพื่อนนะครับ อยู่ใน1ใน6ตัวนี้นะครับ แล้วลองมาดูว่าถ้าชัดเจนกว่านี้คือเขาจะเป็นสีอะไรนะครับ น่าจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เท่าที่ดูจากสายตานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมพา พี่ๆเพื่อนๆมารับชมการให้นมลูกของกระต่ายนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะ พามาดูใกล้ๆนะครับว่า กระต่าย ที่เป็นอายุแค่นี้นะครับเขา มีความชัดเจนมีลักษณะแบบไหน นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูกระต่ายให้นมลูกนะครับ ขอ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมรับฟังนะครับ อีกไม่นานผมจะมีกระต่ายแบ่ง เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกเกษตรกรนะครับ ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ